ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับขอนำเสนอครับท่านผู้ชมครับ เป็นวันดาร์บี้แมตช์ของภาคอีสานซ้ายมือฝ่ายแดงนั่นก็คือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยพบกับทะเลดำเกียรติรามสูรดำทั้งคู่ครับฝ่ายหนึ่งกุหลาบดำฝ่ายหนึ่งทะเลดำเดี๋ยวดูว่าอุกาบาตอย่างไรจากจังหวัดสุรินทร์สับมือให้โชคครับฉายาของเขานั้นแหมซ้ายนับขวาน็อกมีโอกาสได้ตลอดเวลาครับส่วนทะเลดำนั้นที่เห็นโดนถีบออกไปแล้วนะครับเข่าในอาชีพจากจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์กับศรีสะเกษครับเตะโอ้ยลูกสักครู่ครับแม่เดินเข้าไปจับจังหวะนี้ต่อยลำตัวซ้ายอุกาบาตเล่นแล้วครับแทงในเสียบ เข่ายัดไส้เต็มๆเรามาชมยกที่3ครับมีแค่10วินาทีอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับเดินเข้าไปแล้วครับกุหลาบดำเตะซ้ายวางซ้ายไปทีหนึ่งซ้ายลำตัวซ้ายบนศอกทีหนึ่งโอ้โหแม่10วินาทีเป๊ะเลยครับอาจารย์ราชกรดาราพันธ์บอกว่าไปกลับไปออกไปอยู่ที่นู่น